สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพวกผมช่อง WTFOLK แล้วก็วันนี้มาอยู่กับช่วงรีวิวกันสบัดที่ซื้อไปตั้งแต่เดือน 3 นะฮะแล้วก็ไม่ได้รีวิวส่งเคมาเพิ่งจะถึงนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะเอามารีวิวเกี่ยวกับการใช้งานนะว่ามันมีประสิทธิภาพดีขนาดไหนในราคา 5,900 บาท เป็นแบรนด์นี่นะครับ REZ นะครับผมคือตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญเป็นพิธีกรรับเชิญนะฮะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนอันนู้นอะไรวะเนี่ยเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนกันสบัดอันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาใช้งานกับ ZX6 นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยชิ้นเนี้ยจะให้กับคนที่ซื้อ CBR ไปนะครับซึ่งตอนนี้รถได้ทำการออกเรียบร้อยแล้วเราเปลี่ยนสัญญานะครับผมโอเคปะโพส
ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ โอ๊ต X4 นะครับผมวันนี้เราจะมา discredit เฮ้ย
เฮ้ยเราอย่าไปดิสเขาไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ๋อไม่ดีใช่ไหม ก็พูดตามความเป็นจริงอะไรมันเป็นยังไงเราก็พูดอย่างนั้น
ใช่ อ่าฮะ
เราจะไม่ fake ไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้ซื้ออะไรที่มันไม่ดีไป
<laughs> ได้ซื้อ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามารีวิวตอนที่มันแบบว่าไม่ได้อยู่บนรถก่อนกันแล้วกัน
ใช้
รีวิวตรงนี้หน่อยดีไซน์ค่อนข้างเหมือน
แบรนด์หนึ่ง
ใช่แบรนด์ดังด้วย
แบรนด์ดัง
นะครับผมค่อนข้างเหมือน
สีเหลืองๆอ่ะ
มันก็พูดไปเลยก็เหมือนโอลินนั่นแหละเหมือนเออรินนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ไอตัวปรับก็จะอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ก็ปรับได้ประมาณ20 24มั้ง24ระดับแล้วก็
ไม่ใช่ Infinity อ่ะพี่
ไอ Infinity อันนั้นคือเคลมไปแล้วไง
เคมกี่อันแล้วเนี่ย
เคลมประมาณ3รอบ <laughs> 2
โหกว่าจะได้
กว่าจะได้นาน
รถกูสะบัดยับไปแล้วล่ะกี่เดือนก็ไม่รู้
ใช่ ดีเขาส่งกันสบัดปลอมมาให้หน่อยก็ยังดีก็ยังดี
ดีเหรอพี่
ก็ยังดีไง
ชีวิตเราเลยนะ
<laughs> ก็ยังดีที่เขาส่งมาแต่เราก็ไม่ได้ขี่ไงนะครับมีระบบเนี่ย VAV อ่ะคือมันย่อมาจากเนี่ย Variable Active Valve อ่ะคือมันจะเป็นระบบเกี่ยวกับอัตโนมัติอ่ะถ้าสมมติว่าคุณปรับให้มันอ่อนอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้ามันลงหลุมปุ๊บใช่ปะมันก็จะหนืด
หนืดให้ทันที
ขึ้นทันทีเป็นระบบเดียวกับ
ไฮเปอร์โปร
Hyperpro แล้วก็ Matis ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยจะไปลองแล้วก็ไอตัวนี้มันจะไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่า grip lock นี่เหรอที่มันจะคาด
แคมป์รับ
clamp มันจะเป็นอันนี้เลยนะแล้วก็สามารถปรับได้เลื่อนตรงนี้เอาได้นะฮะลองปรับความหนืดตอนที่ไม่นี่ดิไม่ได้ใส่
กันสะบัด ครับ อันนี้
น่าจะไม่หนืดนะอันนี้น่าจะ
หนืด
หนืดสุดอะ
เมื่อกี้ลอง
ปรับสุดเลยนะอันนี้ปรับสุดเลย
เฮ้ยพี่มันหมุนได้เรื่อยๆสุดแล้ว
<laughs> อีกแล้วอ่ะ
ก็ได้อยู่ก็หนืดอยู่
อันนี้ไม่หนืดนะอันนี้เขาเรียกแข็งเลยเนี่ย <laughs> เอาเรื่องนะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่
มือผมสั่นอ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวของผมนะครับคือร้านเขาส่งมาให้แต่ไอ้ตัวที่ตัวของผมที่ผมเคลมเนี่ยมันยังไม่ถึงเขาเลยส่งอันนี้มาก่อนแล้วมันถึงเฉยเลยมันถึงก่อนนะซึ่งตัวเนี้ยไอ้ตัวลูกบิดตรงนี้มันมีปัญหานะครับคือมันไม่แป๊กมันบิดไปแล้วมันก็หนืดแหละ
ครับ ใช่มันก็ใช้ได้แหละ
แต่มัน ไม่ค่อยแป๊กเห็นนะคือมันจะดังบ้างไม่ดังบ้าง
มันเนี่ย
นะครับเดี๋ยวลองแบบไม่หนืดดิเอาลองแบบเอาแบบระดับต่ำสุด
โอเคเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ อย่าลืมนะครับ MP2 Bike Shop นะครับไม่มีขายนะครับผม นี่นะ
นี่คือไม่ดีนะครับอย่างเงี้ย
ทำไมครับ
ดูเสียงดิ
น้ำมันแบบกระจายใช่ไหม
เหมือนน้ำมันมันแต่ก็ไม่ได้รั่วนะแต่เหมือนแบบตัวซีลของมันไม่ค่อยดี ผมดึงช้าๆมันจะมีแบบกลืด
มันจะมีระยะแบบคืด
จริงๆมันไม่ควรนะครับ
ลองไปใช้ดูนะครับถ้าผมตายก็ฟ้องร้อง RES REZ ได้ผมด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันตอนใส่นะครับเดี๋ยวผมจะเอา Hyperpro ที่ผมใส่ ZX เนี่ยออกแล้วก็เอา REZ ใส่นะฮะโอเคปะโอเคครับแล้วนี่ก็คือกันสบัด Hyperpro ที่ติดกับรถ ZX6 ของผมนะฮะก็เดี๋ยวจะเอา RE <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นเป็นของเล่นเลยโอ้โหเดี๋ยวก็จะมาติดตรงใส่กับ ZX6 แล้วก็ลองไปขี่สักรอบนึงเดี๋ยวต้องรบกวนช่างโอ๊ตแล้วแหละ
ครับ
ช่างโอ๊ตต้องเอากันสบัดผมออกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่ตัวนี้ให้หน่อย
ครับ
นะครับผมไม่งั้นผมถ่ายไม่ได้ครับหรือคุณจะถ่ายแล้วให้ผมจัดการเอง
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ค่าแรง499 บาท
งั้นกูเอ้ยบังไปหยิบให้หน่อยดิหยิบประแจหยิบหกเหลี่ยมให้หน่อย
ไอพี่ไม่ทำตรงนู้นวะ
ตรงนู้นเสียงรถมันดังไง คือทุกคน มาดูฝั่งนี้ดิ คือพอมันใส่แบบนี้ใช่ปะ แม่ง หมุนยากมากคือ ZX ถ้าใส่กันสะบัดตัวนี้นะฮะไม่ควรใส่ขาจับอันนี้เลย เนี่ยคือกว่าจะหมุนแต่ละทีแล้วบวกกับไอตัวนี้มันหมุนยากอยู่แล้วด้วยนะ ดูดิ นิ้วแดงอ่ะง่ายๆ โอ้นี่หมุนไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยอ๋อสุดแล้ว
สุดแล้ว
โอเค โห โหโหโห อ่ะเดี๋ยวนะ รั่ว
ชัดเจน ตามนั้น ไม่ต้องขี่แล้วไม่ต้องลองแล้ว
คือ
ส่งมากี่อันก็รั่วแม่งทุกวันอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนเข้าใจไหมว่าคือก็ไม่อยากดิสอะแต่คือแบบ
ก็ตามเนื้อภาพอ่ะ
มันตามเนื้อผ้าจริงๆอะเนี่ยดูดิ คือเอ้าจริงๆเอาขอท่าหน่อยยังไม่ทันขี่ไปไหนเลยน็อตยังไม่ได้โดนไอตัวแกนเลยนะฮะถามโอ๊ตได้ถามน้องได้ว่าน็อตเนี่ยไม่ได้ตกไม่ได้โดนตัวแกนอะไรแต่คือรั่วแล้ว
มันก็เห็นอยู่อ่ะ ใช่
what เห็นไหมอ่ะในกล้องเห็นปะ
เห็นฉ่ำเลยนิ้วฉ่ำเลยเหมือนเอาไปแย่อะไรมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สองทีเอง
คือ
หักคอสองทีเอง
เมื่อกี้ไอ้บังอ่ะมันแซวบอกพี่จะรั่วอีกไหม กูก็บอกมันว่า มันไม่รั่วหรอกคือ คงไม่ต้องรีวิวแล้ว <laughs> ลงดีปะวะ
ลงไปเถอะ
ก็
ก็ ผมว่าตอนแรกก็โอเคไม่อยากดีเครดิตแต่ว่าถ้าคนที่อยากจะได้อันเนี้ยแล้วซื้อมองแบรนด์เนี้ยแล้วซื้อไปใช้อ่ะแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมา เขารับผิดชอบหรือเปล่า
นี่มาดูนี่มาดูนี่ เห็นปะ
อืม
เห็นไหม
อืม
เนี่ยคือมันเป็นรอยตรงนี้นะฮะซึ่ง
ก็ผมบอกแล้วว่ามันไม่เป็นไร ผมบอกแล้วว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ลองดึงแล้วมันคืดมันไม่โอเคแล้ว ซีนมันไม่ดี
ผมบอกตรงๆว่าอันเนี้ยไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยคือไม่ได้จะดิสเครดิตด้วยอันเนี้ยคือจะมาช่วยด้วย
ใช่ ใช่
แต่ว่าคือจะมารีวิวการใช้งานแหละคือในหัวคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวพอใส่เสร็จใช่ไหมเราก็ขี่กันออกไป
คือกะบอกเอ้ยมันใช้ได้นะ
คือมันใช้ได้
แต่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ละ
แต่คืออันเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วคือต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้เอาสว่าน <laughs> ไม่ได้เอาน็อตตกลงไปตรงแกนเลยคือเมื่อกี้แค่ปรับใช่ไหมแล้วลองตรงเนี้ยดูอะขยับดูอะ รั่ว ก็ตามนั้นครับ เอายังไงดีวะเนี่ยกู
ถอดซะพี่
ก็เดี๋ยวโทรไป <laughs> หาเจ้าของแบรนด์แหละนะว่าเขาจะพูดว่ายังไงดีนะครับ เขดีนั้นเราถ่ายคลิปเอาไว้นะผมเพื่อเป็นหลักฐานก็สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงหรืออาจจะลงก็ ลอง
ลงไปเถอะพี่
นะครับ
เป็นความปลอดภัยกับผู้ใช้งาน
โอเคแล้วเดี๋ยวเราโทรไปสอบถามพี่เขาก็แล้วกันว่า มัน โอเคเดี๋ยวเราโทรไปเลยก็แล้วกันเนี่ย record ไปเลย เพราะเราทำกันตรงนี้จริงๆนะ
ฮัลโหลครับฟอ
ฮัลโหลครับพี่วอดดี้
จ้าครับผม
รั่วครับผม
ไหลออกมาเลยเหรอ
เยิ้มเลยฮะยังไม่ทันขี่เลยพี่
เชี่ยก่อนส่งเช็คแล้วเช็คอีกไม่เป็นไรเลยโอเคโอเคได้รับทราบครับรับทราบเดี๋ยวจะส่งอีกตัวไปแก้ขัดให้ก่อนนะครับไม่ต้องส่งกลับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งอีกตัวใหม่ไปให้แก้ขัดก่อนครับผม
แล้วตัวนี้เอายังไงครับพี่
จริงๆอ่ะพี่จะเอากลับมาซ่อม พี่อยากเอากลับมาซ่อมแต่ว่าโฟกยังไม่ต้องจ่ายยังไม่ต้องส่งนะเดี๋ยวพี่หาตัวอื่นส่งไปให้แทนก่อนเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งเสียเวลาเดี๋ยวเอา ตัวใหม่ไปก่อนเลยครับผมเดี๋ยวหาให้ครับ
โอเคครับ
กะว่าเช็คแล้วเช็คดีแล้วนะไม่น่าเลย
ไม่จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมกด record ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเดี๋ยวผมจะมารีวิว
เออพี่เชื่อ
ไอ้นี่ กันสะบัดให้
ครับ
แต่คือ
แล้วไม่ต่อหน้าต่อหน้าเลยใช่ไหม
ต่อหน้ากล้องเลยพี่
โอ้โหแม่งสุดยอด
ผมไม่รู้ว่าจะลงคลิปดีไหมเนี่ย
อือหือพังแน่นอนแต่ว่าเอ้ยอือหือพังแน่น ไอเรานะก็อุตส่าห์ยืดหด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 สารพัดเลยนะก่อนไปเพราะมันอยู่ในมือตัวเองไงก็เป็นเช็คที่แผงเลยไม่เป็นในตอนอยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่รีบส่งไปให้ใหม่วันพรุ่งนี้เลย
โอเค พี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ลองบอกอะไรแบบท่านผู้ชมไหม <laughs> แบบว่าถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถที่จะเคลมอะไรอย่างงี้ให้ได้ไหม
เคลมได้เลยครับผมทันทีเลยครับเคลมตัวใหม่เลยครับผมหรือไม่ก็ซ่อมตัวใหม่ไปเลยครับหรือไม่ก็เปลี่ยนทุกอย่างที่คือมันต้องไม่มีปัญหาครับมีปัญหาอะไรเปลี่ยนได้ตลอดเลยครับ
โอเค โอเคเพราะตอนนี้มันอยู่หน้ากล้องพี่ผม record ไว้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับพี่
เออเราว่าเราเช็คดีแล้วนะ
คือ
อุตส่าห์ทดสอบก่อนไปไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
โอเคครับพี่นะ
มีปัญหาดูแลให้ตลอดครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้แน่นอนครับ
โอเคครับ
ทันทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งตัวใหม่ให้เลยครับผม
ได้ครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ตามนั้นครับก็อันนี้คือพี่วูดดี้นะก็เป็นน่าจะเป็น CEO หรือก็ไม่ก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะฮะก็ มันมีปัญหาจริงพี่เขาก็รับผิดชอบจริงแล้วก็แต่ว่ามันตอนแรกอ่ะมันอาจจะนานนิดนึงเพราะว่าไม่ได้คุยกับพี่วูดดี้ใครที่สนใจแบรนด์นี้ก็ลองติดต่อได้แต่พี่เขาบอกว่าถ้าลงไปอาจจะพังแน่แต่ก็ตามเนื้อผ้าเขาก็ดูแลให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เปลี่ยนกลับ ไม่ต้องส่งกลับนะตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่ติดตามครับ ไม่ได้ดิสอะไรทั้งนั้นนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะลงด้วยหรือเปล่าโอเคขอบคุณมากครับมีอะไรพูดไหมโอ๊ต
ไม่มีครับ
ไม่มีฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ REZ นะครับผมนะก็ไม่ได้ใช้อีกแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ See you again เจอกันที่ต่อไปทำไรขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ